พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกาย คู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนคุณสมบัติของมัคคนายกคือเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์บทเรียนจากพระคัมภีร์กิจการบทที่หกข้อสามพระธรรมข้อที่สามเหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายพวกท่านจงเลือกเจ็ดคนในท่ามกลางพวกท่านที่มีชื่อเสียงดีเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญาผู้ซึ่งพวกเราจะตั้งไว้ให้ดูแลกิจธุระนี้คุณสมบัติข้อที่สองที่มัคคนายกต้องมีคือการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันเพนเทคอสต์พวกสาวกเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และตั้งต้นพูดด้วยภาษาต่างๆตามที่พระวิญญาณโปรดให้พวกเขาพูดพระธรรมกิจการบทที่สองข้อสี่คำว่าเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นแปลว่าชุ่มโชกด้วยพระองค์คำนี้ถูกใช้เพื่อบรรยายถึงพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราหรือพระวาทะผู้ได้รับสภาพเป็นเนื้อหนังและทรงอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเราและพวกเราได้เห็นสง่าราศีของพระองค์คือสง่าราศีอันสมกับพระบุตรองค์เดียวที่บังเกิดจากพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริงพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสี่คนที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่ใช่คนที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังตรงกันข้ามพระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมเขาคนที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมีชีวิตที่คนอื่นสังเกตเห็นได้ว่าเขามีพระวิญญาณควบคุมไม่ใช่เนื้อหนังควบคุม เปาโลชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างคนเมาเหล้ากับคนที่มีพระวิญญาณควบคุม ท่านเขียนว่าและอย่าเมาเหล้าองุ่น ซึ่งการเกินพอดีอยู่ในนั้น แต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ พระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปด ภาพเปรียบเทียบของเปาโลดูเหมือนผิดที่ผิดทาง แต่ท่านกำลังชี้ให้เห็นว่าคนเมาเหล้าซึ่งถูกเหล้าควบคุมนั้นจะทำสิ่งที่ตามปกติแล้วเขาคงไม่ทำถ้าเขาไม่เมา ทำนองเดียวกัน คนที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คืออยู่ในการควบคุมของพระวิญญาณ ก็จะทำสิ่งที่ตามปกติแล้วเขาจะไม่ทำคนที่มีพระวิญญาณควบคุมจะสำแดงให้เห็นว่าเขามีประสบการณ์กับพระคุณอย่างเข้มข้น พระเจ้าอวยพระพรให้เขามีของประทานฝ่ายพระวิญญาณเพื่อจะรับใช้พระเจ้าและคริสตจักร คนแบบนี้จะยินดีให้ความช่วยเหลือเกินกว่าที่คนอื่นร้องขอ เพื่อจุนเจือคนที่ขัดสน เพื่อปลอบโยนคนที่ทุกข์ยาก และถวายร่างกายของเขาเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์เป็นที่พอพระทัยแด่พระเจ้า พระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งข้อคิด พวกเราทุกคนล้วนเต็มเปี่ยมด้วยอะไรบางอย่าง คือเต็มเปี่ยมด้วยตัวเอง หรือไม่ก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน